ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาตีห้าห้าสิบห้านะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาหลวงตาท่านรับบิณฑบาตเช้านะครับ ที่ วัดบางม่วงนะครับ
วัดท่าม่วงครับ
วัดท่าม่วงนะครับพี่น้อง <laughs> วัดท่าม่วงนะครับพี่น้อง ครับนี่ก็เป็น พี่น้องนะครับชาวบ้านท่าม่วงนะครับ ที่มารอตักบาตรหลวงตานะครับตอนนี้ก็ตั้งแถว ยาวไปถึงนู้นนะครับพี่น้องวันนี้ก็จะได้เปิด ส่องไฟนะครับ ก็จะมีลุง จันนะครับมาส่องไฟ นะครับให้หลวงตาท่านรับบาตรนะครับ
ทีนึงถ่ายรูปรูปถ่ายรูปดิ ทีนึงทีนึง ลง
ครับถ้ามีปัจจัยนะครับห้ามนำใส่บาตรหลวงตานะครับครับผมปัจจัยไม่ใส่นะครับ
ข้างบนนะครับ มีมีมีหลายใบไหมนั่นน่ะ มีไหม ใบใหญ่ใบเล็กมีไหมดูดิใครวางไว้ที่ไหน โน่นวางข้างโน้นก็มีข้างหน้านู่น มีไหมตะกร้าตะกร้ามีไหม
มีครับวางตรงนี้เต็มตรงนี้เต็มแล้วก็วางไว้แล้วก็ไปเอาข้างหน้าต่อครับ วางไว้หมดแล้วครับ อ่าตรงนี้เต็มก็เอาขึ้นศาลาเลยไปถ่ายมา อ่าตรงนี้พอตรงนี้ตรงนี้เต็มพอตรงนี้เต็มแล้วก็วางไว้ตรงนี้แล้วก็เอาตัวไปขึ้นไปถ่ายครับ นะพี่ขึ้นเอาตรงนี้ไปถ่ายไปพี่เอานี้ไว้ตรงนี้แหละเอาไว้ตรงนี้แหละพี่เอาตรงที่เต็มเนี่ยไปถ่ายแล้วตรงนี้ก็มาถือต่อเลยครับ
ครับลุงจันทร์
อ่าเอาเต็มแล้วมานี่ครับผมทำงานเป็นระบบครับ อ่าเอาตรงนี้เต็มเสร็จแล้วขึ้นไปข้างบนเลยครับผมพี่ขึ้นไปข้างบนเลยไปถ่ายนะเออไปพี่ขึ้นไปข้างบนไปถ่ายนะครับ
ถ้าถ้าตัวไหนหนักเราก็เอาชนบาทนะครับ
เอาตะเกียงเปล่าลงมาด้วยนะ
ชนบาท
หรือถ่ายลงมาครับ เอาของที่เต็มเราไปถ่ายลงมาครับ
ตู้ข้างใน
ครับวันนี้หลวงตาท่านรับบิณฑบาตนะครับ ตอนนี้ยังไม่
รับครูบา
สว่างเลยนะครับ
ขึ้นมาแล้วถ่ายเลยครับ แล้วเข่งลงมาอย่างอ่าโอเคนั่นแหละครับถูกต้อง
ยังยังเหลืออีกไกลครับยาวพี่น้อง อ่าพี่น้องชาวบ้านบางม่วงนะครับ วันนี้มา
บางสะพานน้อยค่ะ
อ่าบางสะพานน้อยนะครับ มากันเยอะนะครับวันนี้
ใช่ครับ ใส่บาตรเสร็จแล้วก็ขึ้นไปรอรับพรอยู่ด้าน
เปิดแฟลชที
น้ำ
ถึงจะเห็น
มันไม่เห็นมี กล้องเลยมันไม่เห็นมีกันเลย เอาสายทิ้ง
วางพี่ไปข้างบนเลยครับนี่จะได้ เนาะแล้วเอาตะกร้าลงมาด้วยนะครับ
เตรียมตัวนะครับมาถึงแล้วครับ
ไม่ต้องนั่งครับยืนใส่ได้เลยครับ
ยืนใส่นะครับยืนใส่นะครับ
ยืนใส่ได้เลยครับหลวงตาท่านจะได้ไม่ต้องโน้มตัวเนาะ
อันนี้อันนี้เป็นน้ำน้ำนะคะ
เป็นอะไรครับ
อะไรนะครับคุณพระ
น้ำเหรอครับ
น้ำมะพร้าว
น้ำมาชนบาทนะครับน้ำมาชนบาทแล้วก็วางไว้แล้วนะครับเดี๋ยว
น้ำมะพร้าวใส่ในบาตร
ใส่บาตรได้เลยครับใส่ได้เลยครับใส่ได้เลย ระวังกับพื้นนะครับตะกร้าให้เยอะนะเป็นบาตรหลวงตาได้นะครับใส่บาตรหลวงตาก็พอสามที่ที่รับนะ จะพอไว้จะพอไว้
ของพี่เอาแตะบาทเนาะพี่นะของของพี่หนัก
วางเลยครับ ไป ลากขึ้นไปข้างบน
สาธุเดี๋ยวจับไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวดึงไม่ออก แต่บาตรหลวงตาก็พอนะครับสาธุนั่นนะครับพอแล้วครับแล้วก็วางไว้
สาธุครับ
เดี๋ยว เอาขึ้นไปศาลาเลยก็ได้นะมาขึ้นศาลาเลยก็ได้นะครับ
ตัวไหนที่น้อยๆนะครับเอาใส่ที่บาทเลยตัวไหนที่ถ้าถ้าเยอะเราเอาชนบาทนะครับหลวงตาท่านก็ อ่ารับแล้วนะครับ
แบบนี้ใส่บาตรได้ใช่ไหม
ครับผมได้ได้ครับ น้อยๆใส่เข้าไปเลยครับแต่ถ้าเยอะๆหรือว่าเป็นน้ำเป็นแผกเราเอาชนบาทไว้
มารับด้วยครับ
เดี๋ยวขอเขาเก็บได้ไหม
เดี๋ยววันเราเปิดดูในเพจครับ
เอาวางเอาไหน
นี่ก็
อ่าเข่งครับเข่งครับ
ให้ทางโน้นตีโค้งมาได้แล้วมั้งทางโน้นตีโค้งมา ตีโค้งมาก็ได้
เหลืออีกไม่เยอะเหรอพี่เหลือเหลืออีกไม่เยอะจะหมดแล้ว
ตีโค้งมาไหม
ตีโค้งมาตีโค้งมา
ให้ให้เขายกขึ้นไปเลยครับ ชนชนบาทแล้วชนบาทแล้วขึ้นไปเลย
อ่าไม่เป็นไรนี่เราได้เราไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็เข้าแถวแล้วไปนี่เลยไม่ต้องซื้อ ลงตรงไปเลย
ครับก็
อย่าลืมถอดรองเท้านะลูกนะ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับและกดติดตามไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง
ถอดรองเท้าด้วยครับ
YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับฝากพี่น้อง นะครับได้เข้าไปติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มีสองรูปนะครับพระมีสองรูปนะครับ พระมีสองรูป